พี่คะ พี่คะ มีคนขโมยข้าวหนูไปค่ะ
อะไรนะ ขโมยข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ๆเขาก็เอาข้าวฉันไปอ่ะ
น้องคะน้องจะอ้างอะไรก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่อยู่ๆน้องมาอ้างว่ามีคนวิ่งมาเอาจานข้าวน้องไปดื้อๆแบบเนี้ย มันตลกค่ะ เดี๋ยวสิคะน้อง น้องจะไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ จานช้อนส้อมพี่ล่ะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่ามีคนขโมยไปอ่ะ
ไม่รู้ล่ะ น้องต้องจ่ายค่าเสียหายมาจ่ายมา รับอะไรดีจ๊ะ
เอาข้าวผัดกุนเชียงจานหนึ่งครับ
ได้เลยจ้ะนั่งรอก่อนนะ
ผมขอน้ำซุปด้วยนะครับ ขอเยอะเลย พอดีผมชอบซดน้ำอะครับ น้ำซุป
ได้จ้าเอ๊ะแต่ว่าคุณเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะเป็นดาราหรือเปล่า
ดาราอะไรล่ะครับ ไม่ใช่หรอก
อาจารย์
ผมขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้จ้ะได้ได้ จ้ะ
ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
แต่ว่านี่ก็เยอะแล้วนะคุณ
พอดีผมชอบซดน้ำอะครับ มันคล่องคอดี
อืม
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยนะตัวแค่นี้กินอะไรเยอะแยะ เบื่อดูเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ย
เป็นไง น้ำซุปมันร้อนไหมไอหัวขโมย
โอ้ย
นี่วันนี้ขอต่ำๆห้าคนนะฉันจะได้เรียกร้องค่าเสียหายแบบจุกๆ
ได้ครับเจ๊ แต่ว่าเจ๊แบ่งผมเยอะๆด้วยนะครับ
นี่ฉันก็ให้เธออยู่แล้วป่ะ
ขอบคุณครับเจ๊
เออรีบไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเป็นแผนของมึงอะ
ก็ใช่อะดิ สะใจชิบหายเลยว่ะ เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวไปคุยต่อที่โรงพักนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ให้กูอธิบายก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยจับกูไปทำไมอะเฮ้ยกูไม่ทำเลย
ว่าแล้วเชียวว่าทำไมหน้าคุ้นๆคุณเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ
ใช่ครับ พอดีผมชอบตามข่าวแปลกๆครับ
แล้วนี่มันแปลกตรงไหนอ่ะก็แค่คนขโมยข้าว
แปลกที่ข้าวมันยังขโมยไงล่ะครับ และแปลกที่สองไอ้โจรที่มันขโมยเนี่ย มันดันร่วมมือกับเจ้าของร้านซะด้วย พอมันขโมยไปแล้ว คุณก็จะมาเรียกร้องค่าเสียหายกับเหยื่อใช่ไหมล่ะครับ แผนตื้นๆแบบนี้คิดว่าผมไม่รู้เลยเหรอ ไปครับ เดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักดีกว่า
ไม่ไปต้องขายข้าว
โอ้ไปขายในห้องขังก็ได้ครับ ไปครับ
ไม่มีคนขาย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ